สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา react ตัวอย่างหนังหรือว่า trailer onefortheroad วันสุดท้ายก่อนบายเธอไปดูกัน
ผมว่าชีวิตแม่งก็เหมือนกับการกินเหล้าแหละ แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราส่างได้
ขอสายเสียบอสครับ
เฮียอู๊ดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลย เป็นไงบ้างวะ
เป็นมะเร็งอะเหมือนพ่อกูเลย <laughs> มรดกไป กูก็มีสิ่งที่กูอยากทำก่อนตาย
มึงอยากทำอะไรเนี่ย ไปโดดร่ม ปีนผา บันจี้จัมป์ไหมมึงยังไม่เคยนี่
กูอยากไปเจอแฟนเก่า มึงห้ามบอกว่ากูป่วยนะเว้ยกูไม่อยากให้มันรู้
โอ้ย มันคงไม่รู้หรอก
ที่กูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขา
คืออะไรวะความสัมพันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ย วันหนึ่งมึงก็จะเมาเป็นหมาเว้ย
เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดก Alice Dance Nuna's Tears
ออกแบบ
After the Rain
มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงนั่งรอกูทำนี่มึงรอถึงเช้านะเผลอๆเหล้าที่นี่แม่งไม่พอด้วย
กูขอให้มึงแดกแก้วที่สำคัญที่สุดของมึงอะ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง
มีสวยมาก
เรารักเธอจะตายห่าอยู่แล้ว
รักเราเหรอ รักเราแล้วทำอย่างนี้กับเราทำไมวะ มึงกลับไปหาแฟนเก่า มึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีก มึงกลับไปทำร้ายเขาอีก
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆ มีคืนวันมีเวลา เดินร่วมทางกันนานกว่านั้น
พี่ขอโทษ
หลับตาแล้วฝันตาม ถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตา ยังคงมีเธอกับฉัน อยู่ข้างกันคงดี
One for the road แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านเว้ย
จบแล้ว แล้วก็ trailer ช่วงแรกเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าความตายการจากลานี่เป็นเรื่องที่แบบชิลมาก สบายที่แบบพูดกันได้ง่ายๆ แต่ช่วงครึ่งหลังนี่แม่ง เศร้าเลยอะ เหมือนต่อก็เป็นบาร์เทนเดอร์ใช่ปะแล้วก็ ทำเมนูทำเหล้าชงเหล้าสำหรับแฟนเก่าของไอซ์สื่อแต่ละคนว่าแบบ คนนี้ชื่อเมนูนี้ออกแบบอะไร นุ่นอะไรก็ว่าไป ส่วน ทางต่อก็ มีวีเป็นแฟนเก่าหรือเปล่าเราน่าจะเดา ส่วนที่เห็นออกแบบใส่ชุดแต่งงานนี่ไม่แน่ใจว่างานแต่ง แฟนใหม่ของออกแบบ หรือว่าเป็นตอนที่ ไอซ์กับออกแบบกำลังจะแต่งงานกันแล้วก็เลิกกันไปก่อนหรือเปล่า โอเคค่ะ ก็น่าจะเศร้าน่าดูนะคะเรื่องนี้แต่ก็ภาพสวย มาก เพลงดีมาก โอเค ดูในโรงแน่นอน บาย